โอ้โห ผู้บรรยายบอกไว้ก่อนแล้วประเภทโรคเบาหวานนี่ขยับนิดนึงเดี๋ยวเบาหวานขึ้นโอ้โห เจาะล่างคนละทีเจาะซ้ายกับเจาะขวานี่โอ้โห หนักแน่น ดูต่างคนต่างไม่ยอมละไม่ยอมกันแน่นอนครับมวยคู่นี้ โอ้โห ประเภทหลุดหลวมนี่โอ้โหฟรีคิกตลอด ดูจากว่าได้สืบทางเขาหายทีนึงโอ้โหวางล่างไปทีวงในไป นี่เฉียดกันจับนิดนึงอ้าวล่างกับบน หนักแรงมันอยู่แต่ละคนเท่านั้นเอง ดูดิเขาบอกว่าคนชนคนครับ ถูกคู่ถูกเวลาแล้วอ้าว โอ้โห งอนี่ตั้งรับจับทางถูกไหมแค่ครึ่งทางยกสามเท่านั้นเอง ว้า นี่มีเสียวมีลุ้นตลอดอ๋อ หลุดหลวมนี่ฟรีคิกตลอดครับป้อมเพชร โอ้โห ไม่บอกว่าถ้ามวยคู่นี้ ประเภทพุ่งนับหลับให้เห็นทันทีใครพลาดที่โดนเปแน่นอน วางล่างที่วางทันที ดูคนละแข้งคนละโอ้โหนี่มาแล้วลูกหลวงโอ้โห ในขณะเดียวกันครับ หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหขอเสียงประการแข่งขัน